วันนี้ฝนตกไหมครับดูนะครับผมบรรยากาศนะครับบรรยากาศท้องฟ้านะครับผม ฝนจะตกหรือเปล่าครับผม ตกไม่ตกเดี๋ยวว่ากันนะครับผมตอนนี้ก็ของท้องฟ้าให้ดูนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงอะไรไปด้วยเนาะ เห็นนกบินไปบินมาครับก็เลยอยู่ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้วันนี้นั่นไปแล้วครับไปเยอะไปเยอะนกบินเล่น เหมือนบินเล่นลมนะครับผมมีความสุขดีเนาะ ก็เลยนะยืนถ่ายนกบรรยากาศท้องฟ้าให้ดูนะครับผม นะครับเห็นนกไหมครับนกบินมันก็ ตัวใหญ่หน่อยก็บินสูงนะครับผม <laughs> นู้นนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม วันนี้ก็ส่งคลิป3 นาทีนะครับผม ทำคลิป3 นาทีส่งคน AI นะจ๊ะนะจ๊ะ บินไปบินมานะครับผม บินไปอีกแล้วนะครับผม มันมีที่นอน ต้องรอกันมาถ่าย บรรยากาศท้องฟ้านะครับความสวยงามครับผม ครับผม บินเล่นลมนะครับเล่นลมเล่นลม มีความสุขดีนะครับมีความสุขดีเนาะเลยนะครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้ก็พามาชมท้องฟ้านะครับพามาชมท้องฟ้าก็ นี่นะครับผม อยู่ บนเบหา <laughs> ชีวิตอยู่บนเบหานะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฟังเสียงนกร้องไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆของท้องฟ้าให้ดูนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงอะไรไปด้วยเนาะ เห็นนกบินไปบินมาครับก็เลยเอาแล้วครับเหมือนคนเราเลยเนาะ วันนี้วันหยุดก็อาจจะตื่นสายนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเนี่ยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นะครับเห็นนกไหมครับนกบินมันก็ ตัวใหญ่หน่อยก็บินสูงนะครับผม <laughs> นู้นนะครับวันนี้ฝนตกไหมครับดูนะครับผมบรรยากาศนะครับบรรยากาศท้องฟ้านะครับผม ฝนจะตกหรือเปล่าครับผม ตกไม่ตกเดี๋ยวว่ากันนะครับผมตอนนี้ก็ครับผม ครับผม บินเล่นลมนะครับเล่นลมเล่นลม มีความสุขดีนะครับมีความสุขดีเนาะ ฟังเสียงนกร้องไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆฟังเสียงนกร้องไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆตกไม่แรงครับอยู่กระทุ่มแบนตกไม่แรงนะครับผม ตกนิดหน่อยครับพอพื้นเปียกเนาะ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้ก็พามาชมท้องฟ้านะครับพามาชมท้องฟ้าก็ นี่นะครับผม ฟังเสียงนกร้องไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ครับผม บินเล่นลมนะครับเล่นลมเล่นลม มีความสุขดีนะครับมีความสุขดีนะ นะครับเห็นนกไหมครับนกบินมันก็ ตัวใหญ่หน่อยก็บินสูงนะครับผม <laughs> นู้นนะครับ ตกไม่แรงครับโยกระดุมแบนตกไม่แรงนะครับผม ตกนิดหน่อยครับพอพื้นเปียกเนาะ ตกไม่แรงครับโยกระดุมแบนตกไม่แรงนะครับผม ตกนิดหน่อยครับพอพื้นเปียกเนาะ เอาละครับเหมือนคนเราเลยเนาะ วันนี้วันหยุดก็อาจจะตื่นสายนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเนี่ยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมครับผม ครับผม บินเล่นลมนะครับเล่นลมเล่นลม มีความสุขดีนะครับมีความสุขดีนะ ฟังเสียงนกร้องไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆนกบินบินเล่น เหมือนบินเล่นลมนะครับผมมีความสุขดีนะ ก็เลยนะยืนถ่ายนกบรรยากาศท้องฟ้าให้ดูนะครับผม ต้องรอก็มาถ่าย บรรยากาศท้องฟ้านะครับความสวยงามเห็นไหมเห็นไหมนู้นไกลๆนะครับผมไกลๆเห็นไหมครับผม นกก็บินเล่นลมอยู่นะครับผมบินเล่นลมอยู่นะครับผม เยอะๆครับผมเยอะครับผม นกบินบินเล่น เหมือนบินเล่นลมนะครับผมมีความสุขดีนะ ก็เลยนะยืนถ่ายนกบรรยากาศท้องฟ้าให้ดูนะครับผม อยู่ บนเบหา <laughs> ชีวิตอยู่เป็นเบหานะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะ อยู่ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้วันนี้นั่นไปแล้วครับไปเยอะไปเยอะ อยู่ บนเบหา <laughs> ชีวิตอยู่เป็นเบหานะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะ นะครับเห็นนกไหมครับนกบินมันก็ ตัวใหญ่หน่อยก็บินสูงนะครับผม <laughs> นู้นนะครับบินไปบินมานะครับผม บินไปอีกแล้วนะครับผม มันมีที่นก ออกหากินยามเช้านะครับผมนกนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เหมือนคนเรา นะครับเห็นนกไหมครับนกบินหน่อยมันก็ ตัวใหญ่หน่อยก็บินสูงนะครับผม <laughs> นู้นนะครับน้องมันอยู่ในโรงงานครับอยู่ ตรงโดมครับตรงโดมเนาะ โดมให้ดูไม่ได้ครับมี สัญลักษณ์บริษัท อยู่ บนเบหา <laughs> ชีวิตอยู่เป็นเบหานะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะ ของท้องฟ้าให้ดูนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงอะไรไปด้วยเนาะ เห็นนกบินไปบินมาครับก็เลยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับนกบินนะครับนกบินเล่นเห็นมีความสุขดีก็เลยถ่ายนะครับผม นะครับบินไปบินมานะครับบินไปบินมาของนกนะครับผมเจอแล้วครับผมนกครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม <coughs> ออกไปหากินแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนกนะ ครับเห็นนกไหมครับนกบินหน่อยมันก็ ตัวใหญ่หน่อยก็บินสูงนะครับผม <laughs> นู้นนะครับ เห็นนกไหมครับนกบินหน่อยมันก็ ตัวใหญ่หน่อยก็บินสูงนะครับผม <laughs> นู้นนะครับ นกมันก็มีความสุขของนกไปเรื่อยนะครับผมบิน ชีวิตของท้องฟ้าให้ดูนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงอะไรไปด้วยเนาะ เห็นนกบินไปบินมาครับก็เลย ออกหากินยามเช้านะครับผมนกนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เหมือนคนเรานกบินบินเล่น เหมือนบินเล่นลมนะครับผมมีความสุขดีเนาะ ก็เลยนะยืนถ่ายนกบรรยากาศท้องฟ้าให้ดูนะครับผม ตกไม่แรงครับอยู่กระทุ่มแบนตกไม่แรงนะครับผม ตกนิดหน่อยครับพอพื้นเปียกเนาะ ฟังเสียงนกร้องไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ครับผม บินเล่นลมนะครับเล่นลมเล่นลม มีความสุขดีนะครับมีความสุขดีเนาะ นกมันก็มีความสุขของนกไปเรื่อยนะครับผมบิน ชีวิตครับมันก็บินมามันก็เข้าโดม นี่นะครับผม บินออกไปแล้วนะครับบินออกไปแล้วนะครับผม บินเข้าบินออกนะครับนี่ครับ ออกหากินยามเช้านะครับผมนกนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เหมือนคนหลับ ฟังเสียงนกร้องไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ครับผม บินเล่นลมนะครับเล่นลมเล่นลม มีความสุขดีนะครับมีความสุขดีเนาะ คลิปนี้ก็มานี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนางหลบขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ของท้องฟ้าให้ดูนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงอะไรไปด้วยเนาะ เห็นนกบินไปบินมาครับก็เลยเห็นไหมเห็นไหมนู้นไกลๆนะครับผมไกลๆเห็นไหมครับผม นกก็บินเล่นลมอยู่นะครับผมบินเล่นลมอยู่นะครับผม เยอะๆครับผมเยอะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม วันนี้ก็ส่งคลิป3 นาทีนะครับผม ทำคลิป3 นาทีส่งคุณ AI นะจ๊ะนะจ๊ะ ของท้องฟ้าให้ดูนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงอะไรไปด้วยเนาะ เห็นนกบินไปบินมาครับก็เลยของท้องฟ้าให้ดูนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงอะไรไปด้วยเนาะ เห็นนกบินไปบินมาครับก็เลย นะครับเห็นนกไหมครับนกบินหน่อยมันก็ ตัวใหญ่หน่อยก็บินสูงนะครับผม <laughs>